สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าแมงกับลูกๆเกี่ยวข้าวค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาเกี่ยวข้าวค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ แล้วก็รอดูว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้ข้าวเท่าไหร่ค่ะ รถกำลังเกี่ยวข้าว ข้าวก็ราคาถูกนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ นี่แหละชีวิตเกษตรกร ผู้ทำนาปลูกข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวนาปรังค่ะท่านผู้ชมป้าแมงเกี่ยวข้าวนาปรังนะคะ ดูหมา ดูน้องหมา ดูไอมอน พี่ไอรินลงมาลูก ลงมา มันจะตกแน่ มาสายค่ะ เขาเกี่ยวข้าวให้คนอื่นอยู่นะคะ ลูกชาย ก็ เลยได้เกี่ยวช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เกี่ยวข้าวตอนเย็นก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ไปอีกตรง ที่ตรงนั้นแล้วนะคะ ตรงนั้นข้าวล้มมากเลย เนื่องจากว่าโดนพายุนะคะ โดนพายุฝนค่ะ พื้นที่จะเกี่ยวหมดเลยนะคะ วันนี้ จะเอาให้หมด ให้เสร็จวันนี้ค่ะ ย้อนแสงนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ที่ตรงโน้น เขาเกี่ยวช้าเนื่องจากว่าข้าวมันล้มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวล้มกันนะคะ ดูข้าวตรงนี้นะคะ จะมีข้าวมันล้มนะคะ เนื่องจากโดนพายุค่ะ โดน ก็เกี่ยวลำบากหน่อยค่ะ แต่ข้าวงามมากเลยตรงที่ตรงนี้นะคะ ข้าวรวงหนัก อะไรเหลือตกรถสามล้อนะลูกเหลือตกนะ ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอสรุปผล ข้าวกันนะคะ วันนี้นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ <laughs> ข้าว เกี่ยวค่อนข้างจะช้ากว่า เพื่อนๆนะคะ เกษตรกรท่านอื่นนะคะ เนื่องจากว่า นาปรังของป้าแมงใช้นาปีทำนะคะ พื้นที่เดียวกันก็เลยทำช้ากว่าจะเสร็จนาปีนะคะ ก็มาเตรียมพื้นที่ทำนาปรังก็เลยช้าไปหน่อยค่ะ โอเคนะคะ คอยดู สรุปนะคะ สรุปผลกันค่ะ